นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะระโรกัสสมิง ปฏิฏฐาโหนติ ปะนินันติติณ บัดนี้อาตมาภาพ จักได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมกถา พรรณนาถึงสัจธรรม คำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สืบต่อไปตามสมควรแก่เวลา ก็ขอเจริญพรญาติโยมขอบอกในฟิล์ม พูดภาษาไทยไม่เก่ง เอาภาษาบ้านเฮานี่เนาะเจริญพรทุกคนเอามือลงได้ มื้อนี้ก็ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมา แสดงธรรมบ่ได้เตรียมตัว ก็ ขอยกเอา นิทานธรรมบทที่เรียนมาเนาะชื่อว่ามหาก็ต้องเอามาแสดงเนี่ยเอามาใส่นิดนึง คันบ่มาใส่มันสิลืม เนาะบาลีเรียนมา3 ปี ก็ได้มหาป้ายแดง มาป้ายแดงสั้นอยู่เด้จะไม่จังได๋ก็สั้นนั่นล่ะ โยมสำนักเรียนก็แสดงธรรมคือกันในพรรษา พระเณรภิกษุสามเณรทุกรูปต้องแสดงธรรมขึ้นธรรมาสน์ ในพรรษาทุกวัน วันละคนวันละรูปวันละรูป ก็เป็นร้อย รูปไปแหละพระเณรรวมกัน3 เดือนในพรรษา อาตมาก็ได้ แสดงอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว ก็ไม่ได้จับไมค์ <laughs> ตื่นไมค์อยู่สมควรเนาะ ก็วันนี้ จะมา กล่าว แสดงธรรมในเรื่อง ที่ทุกคน จะต้องเจอก็คือความตาย บ่ฮู้ว่าสิเว้าเรื่องใดเนาะแต่ว่าเรื่องนี้มักหยังคือ มักเฮาเคยเรียนมาเฮาเคยเว้าเคยเขียน เคยท่องเคยอ่านแล้วมันจำขึ้นหัวก็คือได้เรื่องเดียวนี่ล่ะ คือจังหมอลำนี่ล่ะ ได้ก่อนใดก่อนหากินเอาไงซะก่อนหากินเฮานี่ล่ะ <laughs> จับจูดเนาะ ก็เอาเว้าเรื่องถึงความตายของเฮานั่นแหละเนาะ เฮาบ่พ้นจากความตายเนาะ ก็ขอยกเอานิทานพุทธประวัติในพุทธกาลเนาะ เพราะว่าก็คันเว้า เฮาก็เว้าแบบคือจั่งมหาแหละเนาะ ที่เรียนมา ก็ในอดีตกาล ในพุทธกาลครั้งพระพุทธเจ้าทรงดำรงหรือมีพระชนชีพอยู่เนาะ ก็มีครอบครัวหนึ่ง ชื่อว่าธรรมิกะอุบาสก ชื่อเพิ่น ธรรมิกะเป็นภาษาบาลี อุบาสกก็คือภาษาบาลีเหมือนกัน แปลว่าผู้ปฏิบัติซึ่งธรรม ผู้มีธรรม ผู้มีธรรมปฏิบัติเป็นเนืองนิตย์เนาะ ธรรมิกะแปลว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม เพิ่นเป็นเศรษฐีในเมืองพาราณสี ในตระกูลของเศรษฐีเนาะ เพิ่นรวย เว้าบ้านเฮาคือเพิ่นรวย เพิ่นก็มีบุตรธิดาอยู่เจ็ด มีลูกชายอยู่เจ็ด ผู้หญิงเจ็ดคน ผู้ชายเจ็ดคน เพิ่นเป็นคนมักทำบุญทำทาน เข้าวัดฟังธรรม เป็นคนมักให้ทาน เหมือนอนาถบิณฑิกะ เหมือนนางวิสาขาเหมือนกัน แกก็ชอบฟังธรรม เข้าวัดฟังธรรมเป็นปกติ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งแกก็ประสบกับโรคภัย โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น ก็ในวัย 70-80 เนาะ ก็ล่วงเลยไปหลายปี พอเพิ่นอยาก เพิ่นฮู้ว่าเจ้าของอยู่ได้บ่โดน เพิ่นป่วยอยู่ได้บ่โดน เพิ่นก็เลยสั่งลูกชายเพิ่นไปมนต์พระมาให้แหน่ ไปหาพระพุทธเจ้า ไปมนต์พระพุทธเจ้ามาให้แหน่ เพิ่นอยากฟังธรรมจากปากพระพุทธเจ้า ลูกชายเพิ่นก็ไปมนต์มาเจ็ดรูป แปดรูป แปดรูปเนาะ ไปมนต์มาแล้ว พระภิกษุเพิ่นก็เลยมาตามคำสั่งของพระพุทธเจ้า ตามคำสั่งพระเจ้า มาฮอดแล้วเพิ่นก็เลยนั่งอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านของธรรมิกะอุบาสกที่เพิ่นเตรียมอาสนะไว้ พอนั่งแล้วเพิ่นก็เลย ธรรมิกะอุบาสกก็เลยว่า เป็นบุญหนักหนาที่ข้าพเจ้าได้เห็นพระผู้เป็นเจ้า เป็นบุญหนักหนาที่ข้าพเจ้าได้เห็นพระคุณเจ้า เพราะไม่รู้ว่ากระผมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ขอพระคุณเจ้าโปรดแสดงธรรมให้แก่กับผมด้วยเถิด แล้วหมู่ภิกษุสงฆ์ 7-8 รูปก็เลยถามว่า โยมอยากฟังสูตรใดล่ะ โยมอยากฟังคาถาใด ก็เรียกว่า สติปัฏฐานสูตร เพราะว่าหยังเพราะว่าบทนี้ เป็นสูตรเป็นพระสูตรสำหรับ ที่พระเจ้าเพิ่นสำหรับแสดงธรรมให้แก่คนป่วย คนอาพาธ เจ็บไข้ได้ป่วย นั่นแหละก็เลยขอฟัง สติปัฏฐานสูตร สูตรแห่งการตั้งอยู่ในสติ เฮาสิตายแล้วแต่ว่าสติเฮาบ่อยู่กับตัวกับโตเด้ คิดหน้าคิดหลังคิดนำพอนะคิดนำลูกนำเต้า คิดนำลูกนำเต้าคิดนำผู้อยู่ข้างหลัง นั่นแหละ อยาก ตายแบบเขาเรียกว่าไปแบบบ่มีห่วง นะก็เลย เพิ่นก็เลยแสดงธรรมปฏิสถานสูตรคือหมายถึงสูตรที่ตั้ง อยู่ในสติ เพิ่นก็เลยสวดไป สักพักหนึ่งกำลังสวดอยู่ ธรรมิกาอุบาสกเพิ่นก็เลย เห็นรถเทียมหมายถึงว่า บ้านเฮาสมัยโบราณเพิ่นเอิ้นอีหยังเอิ้นกงจักรบ่เอิ้นรถจักรติลากเกวียนนะ ลอยเทิงฟ้า ลอยมา6คัน มีม้าลากมา เป็นพันโต โตละ เป็นร้อยๆคันละร้อยโต ลากมาเทิงฟ้าลอยเทิงฟ้า ธรรมิกาอุบาสกเห็นผู้เดียว บาดนี้พ่อมาฮอดแล้วเทวดา ที่มานำมัน ก็เลย บอกว่าธรรมิกาอุบาสกว่า เราจะพาท่านไปสู่เทวโลกของเรา เราจะพาท่านไปสู่วิมานของเรา เราจะพาท่านไปสู่ วิมานแก้วของเรา พอ เทวดาเพิ่นบอกเสร็จแล้ว ธรรมิกาอุบาสกก็เลยว่า หยุดก่อนหยุดก่อนรอก่อนรอก่อนรอเราก่อนรอข้าพเจ้าก่อน พอบอกเสร็จแล้ว ภิกษุสงฆ์กำลังสวดอยู่นั่น 7-8 รูปหยุดชะงักจึกเลย หยุดเลยเพิ่นตื่นเพิ่นตกใจว่า เอ้าอยู่ดีๆ โยมอุบาสกคือบอกให้หยุด หยุดก่อนเลยคำว่าหยุดก่อน รอก่อนหยุดก่อน คำนี้คำเดียว หยุดก่อน เพิ่นก็เลยมองหน้ากันเดี๋ยวได้เดี๋ยวขวาว่าเอ้าเป็นหยังธรรมิกาอุบาสกคือบอกจังซั่น เพิ่นงงว่านะ บาดนี้ก็เลยพากันว่า ตอนนี้มันบ่แม่นโอกาสแล้วล่ะมันบ่คือแล้วก็เลยพากันกลับวัดไปหาพระพุทธเจ้าไปหาศาสดา พอ ลูกที่นั่งฟังธรรมอยู่เพิ่นก็เลยเพิ่นเห็นว่าพอ เป็นหยังคือบอกคำว่าจงหยุดก่อน เพราะลูกก็เลยถามพ่อว่า ทำไมพ่อถึงกล่าวคำนี้ออกมา ทั้งที่พ่อ ชอบฟังธรรม ชอบเข้าวัดฟังธรรมชอบทำบุญชอบทำทานแต่ทำไมต้องพูดคำว่าหยุดก่อนรอก่อน บาดนี้ท่านในการบาสุก็เลยว่า บ่แม่น พ่อบ่ได้บอกกับพระคุณเจ้า พ่อบอกกับเทวดา ลูกก็เลยว่าเทวดาอยู่ไสเทวดา ก็เป็นเทวดาหูอยู่ทางฟ้าลอยอยู่พุ่น อยู่ทางรถ เทียม ก็เลยว่าเอ้าอยู่ไสลูกคือบ่เห็นเดี๋ยวก็ไปทางฟ้าลูกเต้าหรือครอบครัวบ่เห็น บัดนี้ก็ พ่อก็เลยว่าหมู่เจ้ามี พวงมาลัยบ่จักพวง ลูกก็เลยว่ามีอยู่ ขอให้ลูกว่า เศรษฐีก็เลยว่าเอามาให้พ่อจักพวงแน่ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยว่าเอ้า พ่อจะเอาไปหยังเพิ่นว่า เอาอ๋อพ่อที่เอาไปเสี่ยงทายพ่ออยากไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็อธิษฐานพนมมืออธิษฐานถือพวงมาลัยอยู่ว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดที่ชั้นดุสิต พออธิษฐานเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยเอาพวงมาลัยให้ลูกเหวี่ยงก็เลยโยนขึ้นไป เทิงฟ้า พอโยนขึ้นไปแล้วพวงมาลัยก็เลยไปตก อยู่ รถเทียมที่เหาะเทิงฟ้าลอยเทิงฟ้า ท่านกาเห็นก็เลยว่าเห็นไหมลูกเห็นพวงมาลัยที่ห้อยอยู่ตรงนั้นไหมอยู่รถเทียมที่ลอยอยู่บนฟ้าดูว่าเห็นแต่พวงมาลัยพ่อแต่รถไม่เห็นนะ ไม่เห็นพาหนะอะไรเลย เห็นแต่พวงมาลัยเรียกว่า เอ้า งั้นเหรอมันพอผู้พ่อว่า ป่านนี้พ่อตำนานแล้ว เอาไปต่อมาบ่กี่นาที พ่อก็เลยสิ้นใจ สิ้นใจเสร็จแล้วก็ได้ไปเกิด วิญญาณเพิ่นน่ะลอยไปลอยไปไปหาเทวดาที่ลอยอยู่เทิงฟ้า อยู่รถเทียมน่ะอยู่จักรน่ะ ก็ได้ไปเกิดอยู่ชั้นดุสิต นี่ก็คือนิทานเรื่องหนึ่งที่ การันตีได้ว่า50 50คือหมายถึงว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ถึงมาเป็นเรื่องราวที่เราสามารถศึกษาได้แล้วก็เอามาเป็นธรรมบทเอามาเป็นหลักธรรม มาเว้าให้สู่ญาติโยมได้ฟัง คำว่าความตายนี่มันแขวนคอสุบัติอย่าง เฮาเว้าตอนใดก็ได้เพราะว่าหยัง เฮาใช้ชีวิตทุกมื้อนี้ เฮาบ่ว่าเฮาสิ ไปตอนใด กินข้าวอยู่ก็ไปได้นั่งอยู่ก็ไปได้ ย่างอยู่ก็ไปได้ นอนไหลตายก็มี ก็เลยเฮาต้องพยายามนึกถึงระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่า ความตายมันอยู่ต่อหน้าเฮา อยู่บางๆ เส้นบางๆ กั้นบางๆ อยู่แค่นั้น แต่เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่ดำรงอยู่ได้ตลอดปลอดภัย ให้ไปถึง ให้ไปโดนๆ เนาะไง เอาให้มันถึง 100 ปีก็ว่าไป นั่นล่ะ แล้วก็คำบาลีที่เพิ่นไว้ว่า สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ พุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตตา สัตว์ทั้งหลาย สัพเพ ทั้งปวง อเวราโหนตุ เป็นผู้ไม่มีเวร นี่ คนเฮา เป็นหยังคือบ่มีเวร เฮาเฮ็ดบุญทำทาน เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม เป็นการสะสมเสบียงบุญ ทำทานสะสมเสบียงธรรม สะสมไปเรื่อยๆ เหมือนเฮาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ เฮ็ดนาเฮาก็ได้ข้าว ได้ข้าวมาเฮาเอาไปไส เอาไปขายแหน่ เอาไปขึ้นเล้าไว้ สะสมไว้ ใช้ปีหน้าปีฮื้อไป เหมือนกันบุญ เราต้องพยายามนึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่า วันนี้เราทำบุญหรือยัง เราปฏิบัติธรรมหรือยัง เรานึกถึงพระเจ้าหรือยัง และอีกคำหนึ่งว่า กัมมังกโรตีติ เท่ากับกัมมกาโร ก็แปลว่าผู้ใดย่อมทำ ผู้นั้นชื่อว่าผู้กระทำแล้ว เฮาต้องลงมือปฏิบัติเด้ บอกว่าไงเด้ พูดเฉยๆ ไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติด้วย เหมือนพระอาจารย์มหาสิทธิกุลพูดว่า คิดให้เป็นหลักสูตร พูดให้เป็นหลักฐาน ปฏิบัติให้เป็นหลักอะไรนะครับอาจารย์ จำไม่ได้
คิดดี คิดดีเป็นหลักสูตร พูดดีเป็นหลักธรรมทำดีเป็นหลักฐาน
แล้วอีก สุภาษิตหนึ่งว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตา ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่ระลึก เฮามาเฝ้าพระพุทธเจ้าตอนนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อไปเรื่อยๆ อนาคต เหมือนเฮามาเฝ้าพระพุทธเจ้า มาฟังคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า คือบทสวดมนต์ที่เฮาสวดมนต์ซุมื้อนี้ สูตรใดก็ซ่าง บทใดก็ซ่าง ทุกคำ ทุกประโยค นั่นคือคำสอนของพระเจ้า เราพูดออกไป เราต้องพูดด้วยใจ ไม่ใช่สักว่าจะพูดอย่างเดียว พูดออกมาจากใจ ใจที่บริสุทธิ์ แล้วผลจะตามมาก็คือเราจะได้กลับได้อย่างเดียว ได้หยังก็ได้บุญกุศลนั่นล่ะ บุญกุศลจับได้บ่ อยากถามพ่อแม่ว่าบุญกุศลจำได้บ่ จับต้องได้อยู่บ่ บุญกุศล จับได้บ่แม่ คำว่าบุญจับได้บ่ จับบ่ได้ แต่ว่าพ่อแม่เห็นลมบ่ครับ ลมที่มันปลิวใบไม้อยู่นี่ พัดใบไม้อยู่นี่ รถแล่นผ่านเข้าไป พัดวื้อลมพัด อันนั้นแม่รู้สึกได้บ่ รู้สึกได้ จับได้บ่บัด จับได้บ่ลม นั่นล่ะ คือกันครับ บุญคือกัน บุญกุศลคือกันครับ บ่ต่างกันกับลมเลย ลมก็คือกัน เฮาสามารถเปรียบเปรยได้ว่า บุญเป็นจั่งซี้ เฮาบ่สามารถจับต้องได้ แต่เฮาเห็นว่าเฮาได้บุญได้กุศล มันก็คือกัน นั่นแหละ แล้วอีกคำหนึ่ง อหังธัมมังสุนันโต ปิติง ละภามิ แปลว่าอะไร แปลว่า เราฟังอยู่ซึ่งธรรม ย่อมได้ซึ่งปิติ เหมือนเราฟังธรรมตัวนี้แหละ ฟังไปนำ คิดไปนำ คิดไป คิดไปเรื่อยๆ ครับ คิด ไม่ใช่ว่าคิดถึงเรื่องอื่นนะครับ คิดถึงที่กำลังพูดอยู่ ที่อาตมาพูดอยู่ คิดไป คิดไป นึกถึงไปด้วย เกิดความสุข ความปิติ เกิดความโล่งใจสบายใจ นี่ก็คือเราในการฟังธรรมเนาะ ก็จะมีสุภาษิตอีกอย่างหนึ่ง หน้าที่นั้นสำคัญอันยอดยิ่ง หน้าที่นั้นเป็นสิ่งต้องศึกษา หน้าที่นั้นสำคัญทุกเวลา หน้าที่เสร็จเป็นผาสุกแสนสุขใจ นี่คือเป็นหน้าที่ของเฮา เพราะว่าหยัง ก็มันเกี่ยวข้องกันบ่กับที่บอกมา เกี่ยวข้อง แต่ว่าบางคนที่บ่รู้เรื่องว่า บ่เข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องใด คนเฮาเกิดมามีชีวิต ปฏิบัติธรรม กินอยู่ย่างเดิน ทุกอย่างเป็นหน้าที่ เฮาเกิดมาเฮาไห้ ทุกคนน่ะเกิดมาต้องไห้ทุกคนแม่นบ่ครับ ฮ้องแงกแงกเลย คำแรก เพราะหยัง มันเป็นหน้าที่ ลึกๆ เลยคือหน้าที่เฮา ทุกอย่างเฮาปฏิบัติ เฮาใช้ชีวิตทุกมื้อนี้คือหน้าที่ เฮาถืกธรรมชาติกำหนดโดยหน้าที่โดยปริยาย ธรรมะก็คือธรรมชาติ พูดง่ายๆ คนเราแปลคำว่าธรรมะไม่ออก ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติมาจากไหน จักรวาลโลกนี้ทุกอย่างเป็นธรรมะหมด ทุกอย่างหยิบมาเป็นธรรมะหมด แต่ทำยังไงเราจะมองสิ่งนั้นว่าเป็นธรรม ต้นไม้อยู่ต่อหน้าเฮานี่ นั่งอยู่ซุมื้อนี้ จ้องเบิ่ง จ้องแล้ว เฮ็ดจั่ง เอ้า มันคืองอไปทางนี้นอ มันคือเป็นจั่งซี้นอ อันนี้เราไม่ใช่สงสัยนะแต่เราต้องหาคำตอบหาว่า หาธรรมใน ต้นไม้ต้นนั้น เหมือนกัน ทุกอย่าง ในโลกนี้ใบไม้เหมือนกัน ใบไม้ทำไมมันเป็นสีเขียว ทำไมมันเป็นสีเหลืองทำไมมันเป็นสีแดง มันเพราะว่าธรรมชาติเขาสร้างมา สร้างมาเพื่อ อะไรเพื่อ โลกเรา ทำให้เรารู้ว่า เราอยู่ให้กลมกลืนให้รู้ว่าอยู่อย่างไร ให้มีความสุข บางคนคิด งงมากเลยว่า สิ่งนี้สิ่งนั้น มันเป็นเพราะอะไร ตั้งคำถามพุทธเจ้าก็เลยว่า ทุกอย่าง ทำทุกอย่างหรือคำพูดทุกอย่างที่ท่านสอนมา อย่าสงสัย เพราะว่าเพิ่น สั่งสอนมาดีแล้วเพิ่นกำหนดเพิ่น จดเพิ่นเขียนมาเรียบร้อยแล้วเพิ่นคิดมาหมดแล้วเขาก็ต้องสงสัยคือเขาบอกไปเลยก็สวด ทุกมื้อนี่แหละ สวดทุกวันทุกวันทุกคำทุกคำสวดโดยที่เราไม่ต้องสงสัย เราจะได้ สิ่งที่เราได้ เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนา แห่งการ ฟังธรรมเทศนาอาตมาภาพขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาอภิบาลประทานพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคน ดังอาตมาภาพ ได้ชี้แจงแสดงมาในธรรมกถาก็เห็นสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีประการฉะนี้
เอาเลยครับต่อเลย